ใช่ตัวแทนอยู่ลงโทษ
เราไม่สามารถรอลงหิมะได้อ่ะ
เอาผมยอม
งั้นเราให้ไปเตาฟิกได้ไหม
ได้
อะไรคือพิกเกอร์เฮ้ยต้องรับผิดชอบต่อกันเว้ย
เต้นเพลงอยากให้ลงโทษอะไรครับเพลงอะไร
เต้น
อยากให้ทำอะไรครับเป็นบทลงโทษ
อะไรอ่ะขอให้
ไปขายโรตีนี่นะ
เต้นเพลงองค์เทพสามตา
เอาให้ดูท่าก่อนให้เขาดูท่าก่อน
เอาให้โอกาส
ให้เขาดูท่าก่อน
ให้โอกาสอีก1 ชั่วโมง
เอาวิธีนะ
ดูรวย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 อ่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นไร มาดูใจ ไม่ หน้าเวทีเลยครับหน้าเวทีเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ หน้าเวทีเลยครับ ตามมาเดินไป
โอเค
ให้อภัยนะครับ